ใช่ ขนาดเสาร์นั้นยังไม่มีเด็กไปหาผู้หญิงมาเตะเลย เห็นไหม เห็นในคลิปปะ มีผู้หญิงมาเตะด้วย เห็นไหม เห็นดูในเฟซดิ มีผู้หญิงมาเตะด้วย
ผมไม่มีเฟซพี่ตีนะ
ไม่ใช่ ในเพจที่เราถ่ายลง
Bang Or Stadium เลย
เออ
ตีเขาถ่ายแต่ผู้หญิงนะไม่ถ่ายใครเลยสนาม
นี่ไงทำงานมีเดียวิชั่นไง ตรง
<laughs>
ไอ้ต่างกระทรวง มีเดีย
ไอ้กระทรวงกลาโหมอะ
สาธารณสุข
ไม่คนละกระทรวงนะพี่
ทำไมทีมไทยพี่ตี ทีมเรานี่
เขียว
ไม่
พี่ไอ้จบปัด
นี่ไงมันเกี่ยวกับคอนเสิร์ต
โอ้โห
ในบางนาเอ้ยไม่ใช่บางนา เมืองทอง
เข้ามา
ธันโดมเลย
ใช่แล้วเริ่มปีใหม่ก็ไปจัดเซ็นทรัล
ถอดรองเท้าแล้ว
ติดตั้งเอฟเฟกต์ พวกยิงควันยิงอะไรพวกนี้
เขียวเขียวกับน้ำเงินโยนเหรียญ
ดูคอนเสิร์ตฟรีเลยแต่ก็ไม่ค่อยได้ดูหลับส่วนใหญ่
เมื่อกี้นี้แพ้สีน้ำเงินพี่
โอ้โหเว้ยบางวันไม่ได้กลับบ้านนอนหอ ก็เลยไม่ได้มานี่หยุดก็ไม่มีเวลา
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ฮะ
เสาร์แต่วันศุกร์ผมเลยเคลียร์ทีหลัง เก็บของ
อืม ฮะ
เดี๋ยวเด็กเจ็บแข่งวันอังคาร
ไม่ได้อุตส่าห์ไปเพิ่มชั่วโมง ไปเพิ่มเมื่อกี้นี่
ถ้าเพิ่มชั่วโมงพี่เรียกเด็กใหม่ให้ผมด้วยดิ
ฮะ มีเด็กเอ็นนั่นแหละดึกๆขนาดนี้
อุตส่าห์เพิ่มชั่วโมงแล้ว
เออ
แล้วไม่เรียกเด็กให้ด้วย
แล้วมาเตะแมตช์สองแมตช์มาทำไมทีหลังไม่ต้องมา
โอ้เดี๋ยวเด็กเจ็บเดี๋ยวเด็กเจ็บนี่โดยเฉพาะตัวนี้เนี่ย
ไม่เป็นไร ไปไป
จริงดิครึ่งแรกนะ
ดึงไข่เลยหลวงดึงไข่เลยดึงไข่เลย
ใจใครเลย
เอา เวสต์แฮมทำไมมันเละขนาดนั้นนะ เนี่ย อุ้ย หลวงยิงแบบเมื่อกี้ดิ หลวงอ้ำยืนรออีกแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้ยบอลไปแต่คนอยู่
ไม่โดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเหรียญมาโยนพี่บอยอย่าถอดรองเท้าสิเล่นไปเถอะ
ตอนนี้ไม่ได้ถอดรองเท้าอย่างเดียวนะ
ถอดใจละ
ถอดใจด้วย
ไม่อุตส่าห์ไปเพิ่มเวลาโอ้โห
โอ้โหมึงไม่เลือกเด็กให้กูด้วยอ่ะ จกยับเลยนะกูอ่ะ
ใส่ไว้ใส่ไว้โยนเหรียญโยนเหรียญ
พี่ตีเดี๋ยวร้านเราปิด
ฮะผมเปิดให้พี่กินเองก็ได้
เดี๋ยวเซเว่นไม่ขาย โอ้โหเดี๋ยวเซเว่นไม่ขายนี่ผู้จัดการทีมผมมานั่งกอดอกอยู่นี่
ไม่เป็นไรเซเว่นไม่ขายผมขาย
โอ้โหไกลเกิน คนละที่เลยเฮ้ย ไปทำอะไรวะ พี่โตผู้โทรมาเมื่อกี้เนี่ยพี่เปิดเหล้ารอนะบอยมากี่โมงโอ้โห ผมเตะบอลอยู่ไปเตะทำไมบอล ไม่มีอะไรดี
เอาโยนเหรียญโยนเหรียญ กายมาโยนเหรียญกับบังก็ได้สองคนเหรียญอยู่นั่นนี่
กูถอดใจแล้วเนี่ย
โอ้อุตส่าห์มา
แล้วลูกกูก็นั่งตากระพริบกระพริบเมื่อไรจะกลับอยู่เนี่ย
โอ้ตังอยู่ได้นาน
มันขอ100มันบอก
ฮะ ที่เด็กเอ็นให้ที่100 200ลูกขอ101แม่
หมดแล้วหมดแล้วไปอีกอ่ะ มึงต้องการอะไรวะ อีกเกมเดียวนะ โอ้ ลุกไหวป่ะ
พอ
โอ้ยกลัวเจ็บว่ะกลัวมึงเจ็บว่ะ